Give it to me like.
ตัดครึ่งไปเลย ครอบเข้าไป สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านมาจัดการกับกล่องนะครับเตรียมกล่องที่จะเป็นกล่องอนุบาลหรือจะทำเป็นกล่องปลูกนะครับ เมื่อสลัดของเราเนี่ยอายุสักประมาณ14วัน15วันนะครับใบของเขาจะเริ่มยาวพร้อมที่จะลงกล่องอนุบาลนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสลัดของเราเนี่ยมาลงกล่องอนุบาลแล้วก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมกล่องนะครับซึ่งกล่องที่ใช้เนี่ยจะเป็นกล่องกุ้งก็ได้กล่องปลาแซลมอนก็ได้นะครับ หรือกล่องโฟมที่เรามีกล่องอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็น กล่องกุ้งนะครับ ระยะห่างของรูนะครับก็จะ กะได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันโดยใช้ นี่ครับเป็น ลวดในการเจาะนะครับลนไฟแล้วก็เจาะได้เลยนะครับเจาะจากข้างล่างข้างบนนะครับเจาะ เป็นรูเป็นรูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะกันแล้วก็เตรียม ถุงดำนะครับถุงดำ ในการรองนะครับถุงดำถุงขยะเรานี่แหละครับ ขนาดประมาณตั้งแต่30 คูณ 40นะครับ36 คูณ 45ได้หมดเลยนะครับความหนาความบางก็แล้วแต่นะครับได้หมดเพราะว่า หน้าที่หลักๆของเขาก็คือป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับเพราะว่ากล่องโฟมเนี่ยอาจจะรั่วซึมได้นะครับ แล้วก็ช่วยในการเก็บความเย็นนะครับไม่ให้เวลาโดนแดดแล้วเนี่ยน้ำในกล่องร้อนนะครับกล่องโฟมก็มีคุณสมบัติในการเก็บความเย็นอยู่แล้วนะครับแล้วนี้ก็มาช่วยอีกชั้นหนึ่งนะครับหรือใครถนัดเป็นสีใสสีฟ้าสีเขียวสีแดงก็ได้หมดนะครับไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของถุงรองนะครับแต่ควรที่จะมีนะครับเพราะว่ากล่องเราอาจจะรั่ว นะครับนี่เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ1 2 3อย่างและ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ควรมีนะครับก็คือถ้วยปลูกหลังจากที่เราเตรียมเนี่ย เราจะเอาต้นกล้าของเรานะครับมาลงถ้วยปลูกนะครับ ลงถ้วยปลูกช่องละ หลุมช่องละหลุมนะครับ ก็แบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปทำกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องรบกวนนะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการปลูกผักของเรานะครับทั้งไฮโดรโปนิกและก็ผักลงดินนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีการสอนในเรื่องของการเตรียมดินปลูกนะครับการปลูกผักสลัด ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมกล่องกันครับ จากที่เราได้กล่องแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นที่สำหรับในการเจาะรูนะครับ เราจะหงายฝากล่องขึ้นมานะครับ ฝากล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะเจาะจากฝั่งนี้ลงไปนะครับ เราจะแบ่งช่วงกลางๆของกล่องก่อนนะครับเจาะตรงมุมก่อนนะครับ มุมก่อนแล้วก็แบ่งกลางนะครับ เจาะตรงมุม แล้วก็แบ่งกลางนะครับกลางคือประมาณนี้ นะครับ แบ่งกลาง แบบนี้นะครับเราจะได้กล่องอนุบาลเนี่ยนี่จะได้1 2 1 2 3 4 5คูณกับ3เป็น15นะครับประมาณ15ช่องนะครับในกล่องปลูกแบบนี้นะครับ ส่วนเหล็กอันนี้ต้องเอาไปลนไฟนะครับ ให้เขาเกิดความร้อนนะครับ ความร้อนกับโฟมเนี่ยโดนแป๊บเดียวโฟมจะละลายเลยนะครับ ใช้ความร้อนจะใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊สก็ได้นะครับ แล้วก็เจาะไปเลยครับรูที่1นะครับ เจาะลงไปเลย ปื๊ด ไปแล้ว ทะลุแล้ว1รูนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เจาะ ตามมุมนะครับ เจาะตามมุม กดเบาๆเดี๋ยวก็ลงเองครับ เพราะความร้อนกับโฟมเนี่ยไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ส่วนอุปกรณ์การเจาะนะครับ ผมก็ซื้อมาจากในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะตามไปหาซื้อนะครับ ซึ่งหาซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ 30 กว่าบาทนะครับ ระยะห่างก็จะได้ประมาณ 10-15 เซนนะครับ 10-15 เซน จากรูนะครับ รูตรงกลางรูประมาณ 15 เซนนะครับ อันนี้เราก็ตรงกลางเลยครับ ระหว่างกลางก่อนเลย แล้วก็กลางอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใครอยากจะ แบบสวยๆนะครับ เป็นแถวสวยๆก็วัดก่อนนะครับ วัดระยะให้สวยงามนะครับแต่นี้เราก็ทำเองปลูกแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวต้นมันก็โตมองไม่เห็นนะครับ ระยะก็จะไม่หนีกันมากเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการกะหรือคาดประมาณคาดคะเนเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ประมาณ 5 มิล 1 เซนอะไรสังเกตด้วยตาเปล่าคงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้วิธีการ กะเอาเล็งๆแบบนี้ได้นะครับ เรา บนล่างหน้าหลังก่อนนะครับ เราก็เจาะช่วงกลางๆนะครับ เมื่อกี้เสริมมาอีกแถวนึงนะครับ อันนี้แถวกลางที่เราทำไว้อยู่แล้ว แล้วก็เสริมอีกแถวนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 3 แถว 15 หลุมนะครับ ต้องลองเจาะดูนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เพราะว่ากล่องเราก็ไม่ค่อยได้เจาะบ่อยนะครับก็ เจาะแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลยยาวเลยนะครับจนกว่ากล่องเราจะผุจะพังไปนะครับถ้าเราชิดเข้ามาหน่อยนึง ก็น่าจะได้อีกสักแถวหนึ่งเป็น4แถวนะครับ น่าจะได้อีก10 4แถวก็เป็น20หลุมพอดีนะครับทีนี้เราหลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยเราก็เตรียมถุงดำนะครับซึ่งถุงดำของเราเนี่ยก็จะประมาณ36 x 45นะครับจะน่าจะพอดีกล่องนะครับหรือถ้าใช้กล่องอะไรก็ลองดูนะครับว่ากล่องของเราเหมาะกับถุงประเภทไหนนะครับจะมีวิธีการตัดหลายอย่างนะครับ ทั้ง ที่ตัดแบหมดเลยแบให้กว้างๆนะครับตัดทุกมุมเลย ตัดท้ายออกนะครับ ตัดส่วนก้นถุงนี้ออกนะครับแล้วก็ตัดข้างๆนะครับแล้วก็แบกมาเป็นผืนใหญ่เลยนะครับนั่นก็อีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ถ้าถุงเราเนี่ยมันพอดีกับกล่องนะครับสามารถที่จะครอบกล่องได้เลยแล้วก็ตัดครึ่งแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาถุงไปครอบกล่องเลยนะครับ แล้วก็ครอบเลยนะครับตัดเอาฝั่งที่มันเป็นถุงที่มันมีก้นนะครับนี่ก้นถุงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก้นของถุงดำนะครับตัดใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ ครอบเข้าไป ครอบลงไป เราก็สามารถ คนที่กลัวว่าน้ำของเราเป็นน้ำที่จะมีคลอรีนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ทิ้งไว้สัก1สัปดาห์นะครับหรือ 3-4 วันก็ได้แล้วนะครับความเป็นกรดเป็นด่างถ้าท่านใดที่มี เครื่องในการวัดค่า pH นะครับก็สามารถใช้ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาน้ำใส่ทิ้งไว้ก่อนเลยก็ได้สักครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมปลูกเลยนะครับเดี๋ยวก็ผสมปุ๋ยได้เลยวันนี้ พร้อมที่จะเอาขึ้นอนุบาลเอามาใส่กล่องอนุบาลเลยนะครับเดี๋ยวนี้ใส่กล่องอนุบาลให้ดูเลย ทั้ง10กว่าต้นนะครับน่าจะพอดีแหละใกล้วัน แต่อาจจะต้นเล็กหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ วิธีการคำนวณปริมาตรของกล่องนะครับก็คือ เราจะใช้ความกว้างนะครับความกว้าง กว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนะครับเป็นปริมาตรนะครับอันนี้ก็คือความยาวของเขาเนี่ยก็คือ49เซนติเมตรนะครับคูณด้วย ความกว้าง 35 แล้วก็ความสูง15นะครับ จะได้เป็นจำนวนปริมาตรของกล่องนี้นะครับแล้วเราก็หารด้วย 1,000 นะครับจะเป็นจำนวนลิตรนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 25 ลิตรนะครับสำหรับกล่องกุ้งกล่องนี้นะครับเราจะ ใช้ปุ๋ยนะครับ 75 ซีซีนะครับ ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็เตรียมปุ๋ยได้เลยนะครับใส่ปุ๋ย A ลงไปก่อนเลยนะครับ อันนี้คือกล่องที่เราเตรียมไว้นะครับอยู่ข้างล่าง60แล้วก็จะใส่ไปสักครึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ฉีดไปเลยครับ ฉีดให้น้ำปุ๋ยเนี่ยมันแตกตัวนะครับให้ปุ๋ยมันแตกตัวจากกันเลยเราไม่ต้องไปคนนะฮะเพราะว่า เราก็ฉีดแบบนี้ก็ถือเป็นการคนไปในตัวนะครับเป็นการฉีดเข้าไป ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็เป็นการเติมออกซิเจนด้วยนะครับเมื่อมีฟองน้ำเกิดขึ้นก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับน้ำกับอากาศแลกเปลี่ยนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาได้แล้วก็จะเติมปุ๋ย A ปุ๋ย A เติมละปุ๋ย B นะครับจำนวน 75 ซีซีเท่ากันนะครับเดี๋ยวไปเติมกันครับ น้ำปุ๋ยอะลูกเนี่ย ฉีดน้ำใส่สิ อ่ะฉีดน้ำใส่ตรงนี้ ช่วยถึงเลย อ่ะ เอามือบีบด้วยมีบีบไฟใส่ด้วย มีบีบไฟใส่ด้วยอย่าให้มันขึ้นบนนะ ให้มันลงข้างล่าง นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำให้เต็มนะครับมีผู้ช่วยมาช่วยในการฉีดน้ำนะครับเต็มกล่องได้เลยนะครับ เพราะว่ารากเขายังสั้นอยู่นะครับ รากเขายังสั้นก็เลยต้องให้เขาถึงน้ำนะครับได้ดูดปุ๋ยขึ้นไปได้นะครับไม่เป็นไรเรายังไม่ต้องเว้นระยะเท่าไหร่นะครับสามารถ ใส่น้ำได้เต็มกล่องเลยนะครับ เตรียมน้ำปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะ เตรียมปลูกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอามาใส่ถ้วยปลูกนะครับในต้นกล้าผักของเรานะครับ นี่นะฮะ รากของเขายาวแล้วนะครับฝั่งนี้เป็นรากยาวแล้วนะครับเราดึงมานะครับดึงมาใส่ได้เลยนะครับดึงแต่ละก้อนมาใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ นะฮะ ดึงมาใส่ได้เลยนะครับ ใส่นะครับใส่จากข้างบนนะครับ ใส่จากยอดผักขึ้นไปนะครับ ลงไป ห่าง ใส่ข้างบนขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าใส่ข้างล่างเนี่ยเราจะจับแผ่นโฟมได้ยากนะครับเราจะ หาโฟมไม่ได้เลยนะครับจับยากนะครับเพราะนั้นเราใส่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ใส่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอาลงได้เลยนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยใส่ด้วยนะครับผู้ช่วยอยากใส่ด้วยนะครับ ดูยังเมื่อกี้เนี่ยใส่ยังไงเอ่ย
ใส่ข้างล่าง
ใส่ข้างล่างขึ้นไป ดึงให้หนึ่งต้น ใส่สิ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอ้าวเลยแล้วเลยแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ให้มันเหลือไว้ครึ่งนึงให้มันเหลือไว้ครึ่งนึง นี่มันเหลือไว้แบบนี้นี่ครึ่งนึงแบบนี้ ใส่จับ ใส่ได้เลย โอเคแล้วก็เอาใส่หลุมไว้เลยใส่หลุมปลูกไว้เลย ใส่รูไว้ ให้ได้รูว่างๆเลยลูก เรียบร้อย ไม่ยากนะครับ ใส่อีก นี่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  นี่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  เนี่ยจับ นั่นแหละ ไม่ยากนะครับอันนี้อยู่ อายุ5 ขวบ ใช่แล้ว ใส่ไปเลยนะ เห็นไหมครับทำไม่ยากเลยครับนี่เป็นการอนุบาลโดยเด็กอนุบาลนะครับอนุบาลผักโดยเด็กอนุบาล อ้าวผิดด้านหรือเปล่าทำไมมีรากออกข้างๆเลย อ๋อรากตัวนี้ออกข้างๆถูกแล้ว เอาไว้ โอเค อย่าลืม กดติดตามนะครับเราจะได้มีคลิปใหม่ๆมาท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ